ตอนนี้ก็พากันมาสะป่านองไมจรินทำล่างนองไปริงกับบดียเปิดิปตอนมานองไปริงกับสีชู้มีป่าอสะนองมีซ่องมีซ่องเตสีมนำนำทาไปทางนี้แหละแใวิธีการตันนำแบบนี้ไว้เดี๋ยวก็สะลงไปลงน่องสะตัวนี้นอเพูนว่าซึ๊บของสะบอดได้เนาะเดีวนอไกิกเอา ນ້ອງການທັງການກອບກູໄດ້ປັດນ້ອງນິຊາປະປຸນໂຕຍັງບໍ່ແຮງເທື່ອບໍ່ນີ້ໃຫ້ຍັງໄຂໄສັບໂອ້ຄູມາຊາ พากันมาซระปลาน้องไปกิ ar, นนคำล่างน้องไปก like. ินกับบอดี้เปิดคลิปตอนมาน้องไปกินกับซิชื่อโอกาสนีนเปิดคลิปก่อนเนาะลำเลไลนำน้องๆจนพอทันน้องกษิมาเอาไปห้อยตัวนี้น้องไปกินกัเอาขนมมาให น้อลวงตาเนาะผู้ยเจใจดีมีลวงตาคนย่างลาวน้องมากินออก,กับบุญวัวซออื้อยังเนาะอยู่อยู่อยู่ประเทศไทยลาวอยู่ประมาณว่าอุดรอุดรแล้วว่ายังหน่เนี่ยจะยินไอพืนว่ะลาวก็ให้งบมาให้นอ้องซื้อขนอมวหองกินไปซือ้นอน้องนมมาคิ่ะ ซื้อเครื่องไปกินตอนไปสะป้านําน้องเด็กๆน,น้อยๆน้องๆมื้อนี้ก็ซื้อขนมบาตยักกินขา้าวก่นจ้จึงกินหึพวกขึ้นน้องมากินก็บ่ได้เปิดคลิปแต่อยู่เฮือนเพราะว่าไลน้องๆบ่ทันไปซื้อขนมน้องๆสิปไปจะไปบักไวา้ นองไากินกับ้่วขอบเจ้รดงตาเดีย๋ยนะที่ให้มานองนองกัสิมาพากันสะห้อยตัวนีเออเ่าห้อยพุกเกาะบ้างไก่จ้าคืองานนอนไปกิกงว่า คือมีคนซาอะเ่เวนเนะมีป่าว

nhưng bố chưa Cái ừ. còn nó mới kìm gật Tha hay còn hiu khó con Hay nó mới chậm sao bà đi chú Cho bài đi Mấy mì nhăn nhỉ, hẹn ได้คนให่มาทหนึงต้องกามสีห้าหกคน nằm nhơ cơn nó ngon nó nằm nhơ cơn không cho sợ rồi hả Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì bỗng mi vinh ngắn ngủi ngắn ngủi ngắn ngủi hết ngủi ngắn ngủi là ngủi để ngủi ngắn để ngắn nồi ngắn ngủi ngắn ngủi ngắn nhỏ nhỏ bếp ngắn là ngắn ngủi ngắn ngủi luôn à. à. nào. ngắn ีลยวกสะลงไปสาลงไปรุ่มลุ่มบ้านหออนงอยลุ่มของจะสะบใจแ้วเพราะว่ามันงอยเกินกับเพื่อนในในนี่ป่าอ่าจระจะเอาครูไปยักยักกระอ๋อเรวจะซ้อ Còn những cái rõ sân bồn sợ Mà mình kinh có 2 luôn mà Tạo lòng con kinh 2 sức kinh mà Kiếp bằng nhạc cá toàn sợ มาละละว่าซาวนําเฮาว่าก็บ่สะตัวนึงแตว่าก็ยาดิเพิ่นทําสะไปอยู่ถึงบ้านให่กงจะ้มจะล้มน้องสะตัวนี้น้องพวก คองซาบุใจเนาะเดี๋ยวเราไปทิ้งก็เอามุงการทั้งการเอากังดูใจป่าหน่อยตอนนี้ก็มาซาบตัวนี้ซาตัวนี้โลกริ้งบัวหาตาลล่าเนาะซาจะเจอตัวนี้เนาะตัวอยู่รุ่มมากง่ายๆซาบุใจหรอกเมียงบัวหาตาลก็ได้นะมาดตาเลยซาตัวนี้ก็ังไปซาตัวนั้นก็ได้ Vai tạo tôi đi leo ra học kinh khấn ông đi Tôi đi khói tôi biết mất rồi đi nó mới kinh tập nhầm nó tôi đi tôi hàng lúc màn áp tôi nhanh hơn là tạo bộ Nè kinh Bộ cha bà phải nhắc biết mất บ่จ้าป่าเป็นยังเปียกหมดอบนาเป็ยังบ่วนาเอาหน่อยกะสัเก็บบรรยากาศย่างละเล็กละน้อยให้ทุกคนเบิ่งตอนนี้กะพากันสะเบิ่งไปสะที่นั่งมาแล้วกาสิแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปกินก็ข้อตัวไปกำลองกันเด้อ แม่สะก่อนจากคุทงแม่อี้เมยเราก็ไปเก็บห้อยแล้วนะ้ออากับห้าคนม,มาเอาไว้เลี้ยงจัดทงเลย้ยงห้าทงประเดี๋ยวเขากินดีกห้าคนนี้น้องเพื่อนวาน่าน้องเพื่อนจะไปจับแล้วน้องเพื่อนสาวมาดิ nha <laughs> qua chỗ nào, là... có thể ta đồn đấy. เดี๋ยวน้องไปกินกับชิปเซอร์น้องๆสะก่อนถอ้าว่าน้องมันยั่ยสะปลาไปสะปลามาน้องไปกินเฮ็นยังอยู่ถึง <c oughs> มาร์คเนาะมาร์คต้องตันนี้มันยังบ่หันซุกเท,ทื่อนี่ก็เป็นต้นกลยว มักกวยคงจะสุกแล้วจ้ะว่ามีนูละยูกินหมดน้องนิสาบักต้นต้นยังบ่แห้งคือบ้อนนี่เฮายังไข่ได้ซับกินบ่ไก่บาดหอนบดถึงบ้เล็กที่สุดบอลงไปนี่ตอนนี้ก็สิเดินทางเบิ่งบ่มีบอนเป็นะก็สิเมื่อแล้วเพราะว่ามื้อ ก็มือนี้มันหนาวมันหน้าแล้ว้องมากินกับน้องงก็เลยมาจะตอนสิบเอ็ดโมงไปตอนนี้กัหนึ่งโมงไปแล้วน้องๆน้ำเยาเนาะน้ำเยาก็เลยสะบกคอยสิได้เด็ดกับหนาวน้ององก็พาตอนเปียกเหมดหน้าแล้วก็เลยมา ขนมก็ยังเรือยอยู่เพื่อท่องเดี่ยวน้องจิญสีแบงให้กิน้าหอกก็เม่า